สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะฝนกำลังตกนะคะ ที่บ้านน้องหินนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบแปดเนาะ ค่ะก็ฝนตกแล้วก็มี มีรุ้งกินน้ำด้วยนะคะ อยู่หน้าบ้านเรานี่เองนะคะคุณผู้ชมอยู่ไม่ไกลนะคะ โค้งแบบสวยงามมาก วันนี้วันที่เท่าไหร่อะลูก
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดไหม
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ดูสิดูสิดูนะดูนั้นให้คอมสิ
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
แน่นะ
ใช่
ดูในคอมสิ
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
เออวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ด จำมันไม่ได้เดี๋ยวไม่อยากพูดผิดคุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ ตอนตอนนี้กี่โมงแล้วลูก กี่โมงดูสิ ลองดูนาฬิกาหน่อยกี่โมง นาฬิกาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ โอ้ มันสื่อดื้อทั้งนั้น
อ๋อ
ดูไม่เป็นอีกเงินไหล
แปดโมงก็เลย
เดาอะไร
นี่ไง
ห้าโมงสี่สิบห้า
แปดโมงก็เลย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ เวลาห้าโมงสี่สิบห้านะคะมีแสงแดดฝนตกแล้วก็ รุ้งกินน้ำค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากๆค่ะ
อ๋ออ๋อ ต้นไม้
คุณผู้ชมเห็นรุ้งไหมคะ รุ้งกินน้ำ เราก็จะเห็นทั้งสองสองฝั่งเลยนะคะ ก็แต่เป็นโค้งๆเนาะ บางทีก็เห็นแค่ด้านเดียวเนาะ แต่นี่เห็นทั้งสองด้านนะคะ สวยงามมากค่ะ ฝนกำลังเอี้ยน ฝนกำลัง ชะลอลงนะคะ ก็จะเห็น รุ้งชัดขึ้นนะคะ ถ้าเมฆก้อนนี้ไม่ไปบังเขานะคะ แต่ว่าเมฆก็เคลื่อนไปที่จะไปบัง รุ้งสายรุ้งนะคะ คุณผู้ชม เอ่อ อีกฝั่งฝั่งด้าน ขวามือของเรานี่ก็จะเห็นชัดนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนี้ก็ บังต้นต้นมะม่วง ยอดมะม่วงก็บังอยู่ เดี๋ยวชมแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะคุณผู้ชม ฝนตกแป๊บเดียวเอง ก็เห็นรุ้ง รุ้งกินน้ำ อุ้ย โชคดีเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชม ฝนตกแล้วก็รุ้งกินน้ำนะคะ ที่บ้านหนองหินนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครต้องการจะมาชมของจริงนะคะ ขับรถมาเลยค่ะ ที่บ้านหนองหินตอนนี้ยังทันนะคะ คงอยู่อีกไม่นานหรอก เออคงอยู่แบบประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเนาะ รุ้งกินน้ำอ่ะที่เขาอยู่หรือมากกว่านั้นนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ